หลายๆอ่ะ มาจากบ้านเดียว
โดนเกณฑ์ข้าว
เดี๋ยวเนี่ย โอ้ยตัวอยู่บ้านหันมาเนี่ย
ครับผม
พอเข็นรถออกมาเอ้ยพอเข็นน้องออกมาผ่านหน้า เฮ้ย มันใช่แต่ทีนี้ พอตอนเข็นออกมาเนี่ยผ่านหนาวเฮ้ย นี่เกือบเท่านี้
วานแล้ว
เพื่อเจ้ากี้กับอยู่เฮ็ดงานอยู่ตรงไหน
เราจะอยู่ที่พี่ดิ
หมดเนี่ย
ท็อปแมน
แต่คนละ
โอ
เลี้ยงไก่อยู่ยังเอาไก่
้ ผมไอ้เจ้าอี้แล้วครับ
ที่บ้านไป
เราจะ ความคิดต่างๆนานาไปพี่ ให้ขึ้นได้ขึ้นสวรรค์ได้อะไรไปแหละ พี่แบบอันนี้แหละจุดพลุ ตะไลนี่ใช้เป็นบางงานพี่ แต่มันน่าจะดี ที่เขาเป็นผู้เขาจุดฝังหลักไว้เลยพี่ พวกนี้ของ
ตอนนี้ทางการของน้องเป็นไงบ้างครับ
ก็ ตามตรงๆก็ หมอเขาบอกว่าให้ทำใจไว้แล้ว คือ ให้ยาตอนนี้อยู่ได้ กับยากระตุ้นหัวใจแล้วก็ไอ้ เครื่องช่วยหายใจ
น้องนี่น้องมินนี่เป็นลูกสาวคนเดียวเหรอครับ ปกติน้องเป็นบุคลิกนิสัยยังไงครับ
ก็ ร่าเริงนะแบบเข้ากับคนง่าย
น้องน้องเรียนเก่งไหมครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์แบบ กลางๆมันก็พูดยาก ประมาทนะ มันพูดยากจริงนะถ้าว่าประมาทผมว่า มันก็ไม่เชิงใช่ไหมเพราะว่า คือไอ้ที่เขาพูดกันก็คือที่เขาจุดตอนที่เขาจุดอ่ะเขาหันไปฝั่งนู้น ไอ้หันไปทางไอ้ โรงเรียนคอมเบสอ่ะ ทีนี้เหมือนลม เหมือนลมมันตีกลับมาน่ะ มันก็เลยตกเข้ามาในบ้านในโรงเรียนประมาณนี้ เมื่อวานลมมันก็แรงด้วย มันมี เนี่ยลมแรงประมาณนี้เมื่อวาน แต่ว่าพอขึ้นไปมันสูงนะ ลมมันตีกลับประมาณนี้แหละมั้ง
แล้วการที่เกิดขึ้นในเราผิดกับคนจุดอะไรไหมครับคุณพ่อ หรือก็ปล่อยให้เป็นตามกฎหมาย
อันนี้เดี๋ยวให้ทางตำรวจเขาไอ้นี่ก่อน ส่วนไอ้
อืม
จะคุยกันยังไงก็เดี๋ยว